สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้ลมแรง ลมเย็น สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้วีระดั้มแต่งมานำเสนอ รถไถนั่งขับนะครับคูโบต้า แอล ซี เจ็ด ครับ ศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับคันนี้
ยางหน้าใหม่คู่หนึ่ง
ยางหน้าใหม่คู่หนึ่งเลยครับ ยางหลังเก่าหน่อยครับ <laughs>
เปอร์เซ็นต์ยางหลัง
อ่ายางหลังอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผ่านหลัง เท่าไหร่ ห้าผานนะครับ ของช้างนะครับของช้างนะครับผ่านหลัง อ่ะให้ดูรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม ชมเอานะครับลมแรงหน่อยนะครับช่วงนี้พายุเข้านะครับฝนตก ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่มีเสียงรบกวนนะครับ เก็บสีแล้ว อ่านี่สลักก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โอ้ไฟหน้าน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชม
អាណាខ្លះវាទៅរត់ទិញទៅសុផាន់មួយចិត្តណាគេនោះជ្រោច្រើនណាតែនេះសុផាន់រត់ទិញទៅប៊ីវដល់រួច
อ่า
មើលលក់លបភាគອີសានវិញ
เครื่องก็ใช้ได้นะครับ คันนี้ปีห้าเก้าบ่พี่หมิง
ปีห้าแปดครับผม
ปีห้าแปด คันนี้ปีห้าแปดนะ อันนี้อันนี้ไม่แถมนะครับ อันนี้ของ <laughs> ของน้องมิกเดี๋ยวลดเอา อันนี้ไม่แถมค่อยลดเอา
สองพันสองสี่หก
เออนี่ผ่านสองสี่หกตราช้าง
โรงพานหรือเปล่าจะเดินนะโรงพาน
นี่
ผ่านประตู เติมเจริญ เป็นเราเราเยอะยังว่าเราใช้กระต้องมี
อ่ะดูภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวดูหลังคา หลังคามีตำหนินะครับมีแตก นิดหน่อยฝั่งโน้นข้างหลัง
លើក៏មកលើគឺទៅមានអូនមកហើយ
เบาะ สวย
ទៅពីណាពីណាទៅចេញទៅផុតមកលឺអុយមកលឺអុយ
นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดู ลุงพรมาขึ้นเลย ให้ลุงพรมาขึ้นครับ ลมแรงหน่อยนะครับท่านผู้ชม เหยียบเบรกด้วยนะเอาขึ้นข้างหลังดูดิ
โดนหรือเปล่า
เหยียบเบรกด้วยเดี๋ยวมันไหล อ่า
ผ่านนะ
อ่าลุงพรกลัวโดนรถนะครับ อ่าขับไปตรงนั้นดิขับไปตรงนู้นเลยลุงพร ขับไปตรงโล่งๆเลย เอ้ย อ่าใส่เกียร์เลยลุงพร เกียร์หนึ่งพอ ไปไปค่อยๆไป เนี่ยใส่ยัง จะตายเออใส่แล้ว เอาเดินหน้าไป อ้าวไปเลยลุงพรไปเลย เลยลุงพรนะเบาๆลุงพร ถอยหน่อยลุงพร ติดด้านหน้าครับ เอาไปหน้าเลยลุงพร
หางโดน
อ้าว ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไอ้นั่นโดนไปไอ้นั่นอ่ะ เอาหัก ไปขึ้นขึ้น ขึ้นโอ้ยขึ้น ขึ้นขึ้น ไป ไปเลยลุงพรไปเลย โอ้น้ำเต็มเลย ถอยมา โอ้ลมแรงหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ้าวตรงนี้แหละยกไวๆหน่อย อ่าหน้าก่อน โอเค เอาไวอยู่ขึ้นลงเร็วนะครับ อ่ะข้างหลังลุงพร โอเคโอ้แจ๋วเลย อ่ะดับเครื่องลุงพรเออ อ่ะ แจ๋วลุงพรแจ๋ว คันนี้เปิดที่สามแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ต่อรองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันต่อรองนะครับปีห้าแปดนะครับ
หน้าเกียวซื้อรถไถทำไมซื้อไปอัดฟางก็ได้
อ่าลุงพรบอกซื้อไปอัดฟางก็ได้น่าเกี่ยวอ่ะ
ได้ไถ
เดี๋ยวก็ได้ไถใจเย็นๆ
คือช่วงนี้ราคาจะไม่แรง
ถามว่าหน้าเกียวซื้อรถ
อ่ะติดต่อมานะครับ
เอาไปลากเทรลเลอร์
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองนะครับ
เดือนสองเดือนก็ราคาจะจะสี่สิบกว่าแล้ว
อืม ต่อรองต่อรอง
ช่วงนี้ราคารถไถมันตก
อ่ะติดต่อมาทางวีระดั้มแต่งก็ได้ครับ ศูนย์เก้าสามนะครับศูนย์แปดเก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์นะครับหรือมาที่ร้านน้องมิกเลยก็ได้นะครับ อ่ะฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ช่วงนี้รถไถกำลังถูก
อ่ารีบซื้อนะครับลุงพลบอกว่ารีบซื้อ
ช่วงช่วงรถไถถูก
รถนะครับต้องมาดูเอาเองนะครับลูกค้า ลูกค้าให้ผมดูให้เวลานี้ก็ถ้าไม่พอใจยังไงก็ผมก็โอ้โห ต้องมาดูเอาเองนะครับ จะโอนมัดจำจะอะไรก็โอ้ต้องมาดูรถเอาเอง อยากได้ <laughs> เดี๋ยวมาก็ว่ารถไม่ไม่สวยอีกครับ อยากให้มาดูเอาเองนะครับ ต้องดูให้เห็นกับตานะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับสวัสดีครับ กระดิ่งลุงพรครับ